สวัสดีค่ะ อีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้ใส่แมสบ่ได้ป้องกันโควิดเด้อค่ะ พี่น้อง แต่ว่าป้องกันหนอนบ้งหลานค่ะ
ไป
ไปค่ะ พี่น้องไปเบิ่งนี่ค่ะ พี่น้อง ป๊าด มันฝูงแมงบ้งคักแน่ หลานกำลังมาทำความสะอาดค่ะ โอ้ พุ้นน่ะค่ะ พี่น้อง เฮ็ดจั่งใด มีวิธีกำจัดบ่ค่ะ บอกแน่เด้อ พุ้นพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มาคักแท้ เฮ็ดหยังน่ะเปิ้น
สวัสดีค่ะ กำลังเบิ่งแมงบ้งอยู่ค่ะ เบิ่ง
ปีใหม่สงสัยมันมาหาโชค พี่น้อง เบิ่งดูค่ะ หน้าต่างต้องปิดดีๆ ค่ะ
สิเฮ็ดแฮงก็บ่ได้ ย้านขนมันปลิวใส่
คักบ่ค่ะ สงสัยมาหาโชคปีเนี่ย มันเกิดอยู่ไส ป๊าด พี่น้อง เฮ็ดแฮงบ่ได้ค่ะ ขนมันจะปลิว ขึ้นคักขึ้นแน่
เนี่ย
พุ้นน่ะค่ะ ป๊าด มันเป็นป่านะเนาะ
เฮ็ดจั่งใดค่อยสิหมดน่ะ
ค่อยกวด กวดแฮงก็บ่ได้
กวดแฮงก็บ่ได้ ย้านขนมัน คันสิฆ่าก็
<laughs> หลานว่าเอาไปคั่วกินซั่น บ่มีแนวเฮ็ดแล้ว
เฮาดิ้นมันจั่งซี้ ย้านขนมันปลิวใส่นะ มันสิเข้าตา
ข้างบ้านนี่มันเป็นต้นไม้ค่ะ มันเป็นป่า มันก็เลยมา พุ้นน่ะค่ะ แหล่งกำเนิดมัน แหล่งกำเนิดมัน พุ้นบ่เปิ้น
อยู่หั่น
ป๊าด ลม ลมคักลมแน่ ไปซั่นเฮาเฮ็ดทำความสะอาด ปีใหม่นี่ก็ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ต้อนรับปีใหม่ค่ะ วิธีกำจัดนี่บ่นน วิธีกำจัดนี่ค่ะ
วิธีกำจัด
แต่ว่าบ่ฆ่ามันน่ะค่ะ บ่ฆ่า
แต่ว่ามันสิอยู่ได้จักมื้อ 7 มื้อบ่ มันสิตายไปเองว่าซั่น
บ่ค่ะ
ตายอยู่บ่
เอามาแล้วก็เอามาทิ้งข้างนอก แล้วมันก็ไต่ขึ้นมาใหม่ <laughs>
ไปมันสิปลิวใส่เฮา
หลานว่ามีวิธีกำจัดแมงบ้งค่ะ จะไปซื้อหยังน่ะนุ่น เว้าให้เพิ่นฟังแหน่
สิไปซื้อน้ำมันมาผสมกับยาสูบมาฆ่าแมงบ้งจ้า
มาหวดกันมันไว้ บ่ให้มันขึ้นบ้านบ่
จ้า
ไป ไปซั่น ไปซื้อซะ เดี๋ยวมาโฮยไว้
กูบ่อยู่ซอยแล้ว บอกเลย
นุ่นขึ้นแม่
อุ้ย คือไปหลายคันเนี่ย ว่าหันกลับไปแล้ว
คันนั้นไปบ่ได้สองคน ใส่น้ำมันมาบ่ได้ ไป
ไปเลย
กำลังไปซื้อน้ำมันผสมยาสูบค่ะ ติดบ่ได้บัดนี้
ย่านกูได้อยู่เว้ย
ปาด มาคักกะดอกกะเดี้ยแท้ ปาด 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 มาหลายแท้เลยค่ะ มาหลายแท้พี่น้อง หน้าต่างก็อยู่นี่ อ๋อ นี่เต็มเบิด เนี่ยค่ะ โอ้ย โอ้ย เอาหยังมาห้อยเนาะบัดนี้ ค่ะ มีคนบอกสูตรใหม่มา สไลด์ผสมน้ำ ลองก่อนค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยเอาน้ำมันกับนั่น อ่ะ หวดใส่เด้อ หวดใส่เลย เพิ่นว่ามันตายซั่นค่ะ ได้สูตรใหม่มา เพิ่นมาบอกค่ะ ไปหวด เออ หวดเลย ให้อ้ายลาวหวดค่ะ หวดทางมาค่ะ หวดทางมา เดี๋ยวเบิ่งสิได้ผลบ่ นั่นตัวหนึ่งอยู่เทิงพุ้นพุ้น สองสามตัวอยู่เทิงพุ้น พุ้นตัวหนึ่งอยู่หน้าต่างพุ้น เอ้า หดบ้านไฮ่นานำค่ะ น้องแม่ นี่ค่ะ ลาวมานอนอยู่นี่ ให้ไปอยู่ในบ้านก็บ่ไปพี่น้อง ลาวมักอยู่ผู้เดียว อันนี้ห้องลาวค่ะ ทางหลังบ้านมันสิมีป่ากล้วยนี่ค่ะ ต้นขาม รดไปเบิดค่ะ เดี๋ยวเบิ่งมันสิได้ผลบ่สูตรนี้ ดีที่บ่ได้ซื้อซันไลต์ค่ะ ประหยัดตื่มกันไปค่ะ เพราะว่าซันไลต์เฮาทำไว้ใช้เองค่ะ เดี๋ยวจะพาไปโรยบ้านหลานค่ะบัดน่ะ ได้ละค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทั้งช่องอีสานหาแนวกินแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาลองนี่ก่อนเนาะ ลองซันไลต์ก่อน